สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก่อนอื่นก็ต้องขออภัยที่ห่างหายไปนานด้วยนะครับพอดีว่าที่ผมหายไปเนี่ยสาเหตุก็มาจาก ไอ ดี หลักที่ผมเล่นอยู่ประจำนะครับตลอดสองปีที่ผ่านมาเนี่ยถูก AI แบนนั่นเองนะครับซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าเป็นอะไรที่ผมงงที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยก็ว่าได้นะครับก่อนอื่นเนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมไปดูแชทที่ผมคุยกับทีมงานก่อนเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อ่านแชทไม่ทันเนี่ยสามารถกดหยุดได้เลยนะครับ แชททั้งหมดเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับซึ่งผมงงตรงที่ว่าผมเล่นมาตลอดสองปีนะครับไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะแต่อยู่ๆเนี่ยผมแค่ออกไปซื้อของใน My Arena นะครับแต่ว่าตัวเนี่ยยังล็อกอินอยู่นะหลังจากซื้อเสร็จปั๊บเนี่ยผมก็ออกเอ่อหน้าล็อบบี้ไปรอบนึงครับเพื่อที่จะให้ดูมที่ซื้อมาใน My Arena เนี่ยเข้ามาอยู่ในคลังนั่นเองนะพอแต่งเสร็จปั๊บผมกำลังจะสร้างห้องทดสอบปืนกีตาร์ที่เราเนี่ยจะเอามารีวิวกันนั่นเองนะแต่ยังไม่ทันได้รีวิวเลยครับอยู่ๆเนี่ยข้อความก็เด้งขึ้นมาครับว่าตัดขาดการเชื่อมต่อศูนย์หลังจากนั้นแหละครับผมกลับมาล็อกอินอีกรอบนึงปรากฏว่าผมถูก AI แบนเฉยเลยนี่แหละครับที่ผมงงแล้วผมก็ทักไปหาทีมงานอย่างที่ท่านผู้ชมได้อ่านไปในแชทเลยนะครับเขาก็บอกว่า เอ ไอ เนี่ยตรวจพบไฟล์หนึ่งไฟล์ซึ่งเป็นไฟล์ต้องสงสัยระบบ เอ ไอ จึงทำการแบนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไฟล์ในทั้งหมดของผมเนี่ยนะครับก็ยังคงเป็นไฟล์เหมือนเดิมทั้งดุ้นเลยนะซึ่งผมก็งงมากครับไฟล์นั้นเนี่ยมันคือไฟล์อะไรทีมงานก็ยังบอกผมไม่ได้เลยนะครับในตอนนี้นะแล้วก็ที่สำคัญนะครับหลังจากผมถูกแบนใช่ป่ะผมก็ทำการเอา ไอ ดี ของเพื่อนผมนะครับเข้ามาล็อกอินปรากฏว่าผมก็ล็อกอินได้ปกติเว้ยแต่ ไอ ดี หลักของผมอะถูกแบนอยู่เหมือนเดิมแล้วผมก็เลยด้วยความหมั่นไส้อะครับพูดตรงๆผมก็เลยเปิด ไอ ดี เพื่อนผมทิ้งเอาไว้เลยครับประมาณชั่วโมงกว่าไหนอะครับ เอ ไอ ทำไม เอ ไอ ไม่แบนรหัสเพื่อนผมเหมือนกับ ไอ ดี หลักของผมอะครับคอมที่เปิดอยู่ก็คอมเครื่องของผมทำไม เอ ไอ ไม่แบนอะครับอันนี้เนี่ยเป็นแค่ข้อสงสัยของผมนะครับนั่นก็คือ เอ ไอ Random เหรอครับสุ่มวนไปอย่างนี้เหรอนี่คือคำถามของผมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมอยากให้เขาเนี่ยระบุอย่างชัดเจนนะครับว่าไฟล์ที่ เอ ไอ ได้ทำการแบนไปเนี่ยคือไฟล์อะไรนะมีชื่อไหมมีชื่อเรียกว่าอะไรถ้าบอกได้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีม มากๆเลยนะครับ เพราะผมเองก็ยังงงอยู่เลย คือผมเล่นมาตลอด สอง ปีอ่ะ ผมยังไม่เคยถูกแบนเลยครับ แล้วอยู่ๆผมถูก เอ ไอ เนี่ยนะมาแบน ว่าไอ้สองปีที่ผ่านมานี่คืออะไรครับ ผมงงมากเลย โปรแกรมช่วยเล่นผมก็ไม่มีเลย เล่นเองแม่งกับมือทั้งนั้นกว่าจะได้แต่ละคลิป แต่ถูก เอ ไอ แบน สำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่มีข้อมูลเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกผมทีนะ ตอนนี้ผมก็งงไปหมดแล้วครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับ คือถ้าเกิดทีมงานแวะเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย ถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรตรงไหนเนี่ย ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยก็ได้นะครับ คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับท่านผู้ชม ผมเสียความรู้สึกครับ ผมเล่นมา ผมทำคลิป เอช เอฟ มา ผลสุดท้ายแล้วสิ่งที่ผมได้คือสิ่งนี้เหรอครับ ทั้งๆที่ผมก็ไม่รู้เลยว่าผมโดนแบนเพราะอะไรเนี่ยนะ โอ้โห ผมเจ็บใจที่สุดเลยครับ เอาละครับ ตัดเรื่องเศร้าไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะเอา ไอ ดี เพื่อนผมเนี่ยไปยิงนะ แล้วผมจะดูซิว่า เอ ไอ มันจะมาจับผมไหม เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งผมเองก็ออน ไอ ดี ของเพื่อนผมเนี่ยทิ้งเอาไว้นะครับ ปรากฏว่าตั้งแต่ออนมาเนี่ย ผมก็ยังไม่โดน เอ ไอ แบนนะครับ สรุปแล้วเนี่ยคือยังไงครับ หรือว่าผมต้องยิงแบบโหดๆเฟี้ยวเงาะอย่างนี้เหรอ เอ ไอ มันถึงจะมามาตรวจของผมใช่ป่ะ อ่ะได้ครับ เดี๋ยวผมยิงให้ได้อย่างนั้น อ่ะเพื่อนเขาอยู่ซ้ายมือนะ โอเคเรียบร้อยครับ ผมตายก่อน ผมเล่นยาวให้เพื่อน จังหวะนี้ผมต้องมาหน่อยแล้ว โอเคตายครับ ตายครับ สวยเพื่อน
ทีมของคุณ
ผมได้มาก่อนสองคิว ผมถือว่าโอเคแล้วครับ เดี๋ยวรอบนี้ถ้าเกิดยิงไม่ได้ไปเล่นกลดีกว่า ระวังยาวด้วยเพื่อน อืม สวยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อน โอ้โหยบ้าเอ้ยโคตรเยอะเลยครับ สไนไม่น่าจะลุ่งครับ เล่นกลซะเลย ยาวมีครับ ตายเพิ่มไป เฮ้ย ลืมไปว่าฟาร์มาส อือหือ โดนจนได้ sniper ยาวมีครับเพื่อน โอ้โห ระเบิดตรงนั้น
งง
ถือว่ายังดีอยู่ครับ อย่างน้อยก็ได้มาสองคิว อ่ะ เพื่อนปาก่อนเลย อ่ะ รอบนี้ตาผมปาบ้างแล้วครับ โอ้ย มองมาแล้วครับท่านผู้ชม สวยครับผมได้คิว ตายต่อไป ชุบ ถอยกลับมาก่อนครับ หาผมอยู่เหรอเพื่อน หาเจอไหมเพื่อน เป็นยังไงล่ะเพื่อน
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
หืมงงไหมจ๊ะ มันต้องโหดแบบนี้ใช่ไหมครับ เอ ไอ เจอหนึ่งครับ ตายต่อไปครับ แบบนี้ใช่ไหมครับ เอ ไอ ถึงจะแบน ฮะ ตอบหน่อยเหอะ โอ้โห ได้มาแค่คิวเดียวครับ สู้ๆครับเพื่อน เออผมขอปลาด้วยนะ ถ้าเกิดนายปลาเสร็จแล้วอะ โอเค ผมได้ระเบิดฟรี โอ้โห เวรกรรม โอ้ย ยังอยู่ที่ สิบสามคิวอยู่เลย โอเค ตายไปครับ มีครับท่านผู้ชมซ้ายมือผม สวยขอบคุณครับ ตายไปครับ ตายเพิ่มไปครับ ซ้ายมือครับเพื่อน โอ้สวยครับ เฮ้ย ถ้าไม่ได้เพื่อนนี่ผมซวยแน่เลยว่ะ ตายครับ โอเค ตายเพิ่มครับ ตายต่อไปครับ อ้าวเขาอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ย สั้นครับ ตายไปครับ โอ้ย เวรกรรม รอบนี้ผมบุกสั้นเลยดีกว่าท่านผู้ชม อ๋อเรียบร้อยครับ หุยระวัง sniper ครับ <laughs> เรียบร้อยเลยเพื่อนเรา โอ้เรียบร้อยเวรกรรม เพื่อนเราบอกว่าดันสั้นครับโอเคเพื่อนผมเดินตามเลยครับ ตายครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมอยากลองเปลี่ยนไปเข้ายาวบ้างอ่ะท่านผู้ชม ผมบุกเลยละกัน โอเคผมได้ที่แอบละ เพื่อนผมนำให้แล้วครับ ตายไปครับ เขาเล็งผมอยู่เมื่อกี้นี้ โอ้โหติดแสงอีกแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เดี๋ยวผมปาระเบิดดักให้ก่อนเพื่อน เขาแสงมาอีกแล้วครับ โอ้โห
มันจ้าซะเหลือเกิน
อ่ะโอเคผมได้ระเบิดฟรีละ ตายไปครับ โอ้ยลม โอ้ยโดนแสงอีกแล้ว โอ้ยผมตายจนได้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไหนครับระบบ เอ ไอ ผมทั้งเล่นตัวเพื่อนผมแล้วก็ออนตัวเพื่อนผมอีกอย่างหนึ่งนะครับคอมที่เล่นก็คอมผมที่ถูก AI แบนแล้วทำไม ไอ ดี เพื่อนผมที่ออนมาระยะเวลาขนาดนี้เนี่ยถึงยังไม่โดน AI แบนนะครับสรุปแล้วมันยังไงครับผมโดนแบนเรื่องอะไรสามารถให้คำตอบผมได้หรือเปล่าครับทีมงานเครื่องคอมเนี่ยก็เป็นเครื่องเดิมนะครับที่ผมเนี่ยเล่นอยู่เป็นประจำแล้วทำไม ไอ ดี เพื่อนผมเนี่ยกลับไม่โดน AI แบนล่ะครับหรือว่าต้องปล่อยให้เล่นประมาณสักสองปีก่อนเหรอค่อยมาแบนอย่างเงี้ยเป็นแบบนี้เหรอครับนี่คืออีกหนึ่งคำถามของผมเลยนะท่านผู้ชมคืออย่างที่บอกครับว่าผมเสียความรู้สึกให้ตายเถอะเล่นมาดีๆอยู่ดีๆเล่นแบบดีๆขาวสะอาดผลลัพธ์ที่ได้เลยก็คือโดน AI แบนคำตอบที่ได้มาก็มีเพียงแค่ไฟล์หนึ่งเท่านั้นที่ AI ตรวจพบเป็นต้องสงสัยแต่ก็ไม่รู้ว่าไฟล์นั้นคือไฟล์อะไรอืมแบบนี้ก็ได้เหรอครับเนี่ยอ๋อแล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมเลยนะครับนั่นก็คือผมคิดว่า Call of Duty เนี่ยอาจจะมาเร็วนิดนึงนะครับเพราะผมบอกเลยว่าผมเสียความรู้สึกกับเกมนี้อย่างสุดซึ้งเลยนะท่านผู้ชมเอาละครับผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มาหลุดออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ